ได้เอาไป สอนใน Academy ไหม แต่เชื่อว่าทุกท่านสามารถที่จะ นำเรื่องของข้อมูลที่ได้รับไปไปปรับใช้ได้ไม่มากก็น้อย มีคนได้รับใบประกาศเพียง สี่สิบสี่ คน ไม่รวมคอร์สนี้นะ ยังไม่รวมคอร์สนี้และไม่รวมคอร์สที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เพราะนั้น ตรงเนี้ยเท่ากับว่า ข้อมูลทุก
แล้วก็
ได้ครับพูดได้นะเออเสียงดังได้หมดเลยได้หมดเลยครับเนื่องจากว่าในช่วง นี้เราเป็นการวอร์ม นะครับเป็นการวอร์มผมก็ อาจจะเป็นการบาดเจ็บเกิดขึ้นเดี๋ยวเขาเรียกว่าการยืดกล้ามเนื้อครับนะครับผม
เวลาเรานอนรับบอลเราทำอะไร ท่าขา อะไรนะ โอเคไหมครับ ไหมครับ โอเคทีนี้ ครบยังครับ โอเคเรายืนตรงนี้ครับลูก นี้เราก็จะเริ่มรับบอลจากมือเนาะ
ครับ
หนึ่งสองสามค่ะ
ชูประกาศนียบัตรนิดนึงนะครับ คนที่อยู่ด้านหลังครับอ่ามองไม่เห็น
ค่ะ แถวสองค่ะ แถวสองชูขึ้นนิดนึงหนึ่งสองสาม
โอเคครับ